มาอีกหนึ่งเครื่องครับ Flip สี่ อาจจะมีเสียง โรงงานทำงานหน่อยนะครับ อันนี้เป็น Flip สี่นะครับ อาการเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้ว เปิดไม่ติดนะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วเปิดไม่ติดนะครับ ผมเคยเตือนไปหลาย คลิปแล้วครับ โอเค เดี๋ยวขอแกะก่อนนะครับ เดี๋ยวขอลองชาร์จก่อนครับว่าอาการเป็นยังไงนะครับเนี่ย ชาร์จไม่เห็นได้นะครับเดี๋ยวลองชาร์จอยู่ ชาร์จไม่ได้นะครับ โอเคแล้วขอแกะต่อนะครับรุ่นนี้ ใช้บิดเอาครับตรงนี้ใช้บิดเอา แงะเอาครับบิดคนละรุ่นกันอันนี้ ที่จริงก็บิดมันจะมีล็อกล็อกอยู่นี่ครับ แต่แงะเอาก็ได้ครับเนี่ยเนี่ย นี่ครับ จะมีล็อกตรงนี้ครับเนี่ยแงะให้มันพ้นล็อกนะครับ ยังไงก็เสียบแบตคาไว้ใส่แบตไม่น่าจะเหลือแล้วนะครับ อาการนี้เราจะเช็คบอร์ดเนี่ยมันต้องแกะออกมาแล้วครับต้องแกะ เช็คบอร์ดเช็คสายแพรต้องแกะตัวต้นกุดตูดชาร์จออกด้วยนะครับ มันถึงจะเห็นสายแพรอยู่ข้างในนู้นครับ แล้วก็ถ้าดูแล้วเช็คแล้วถ้าสายแพรไม่ขาดเราก็ต้องเช็คที่บอร์ดต้องเอาบอร์ดออกด้วยครับต้องแกะลำโพงนี่ออกหมดเลยนะครับ เดี๋ยวขอแกะนะครับ ครับจากที่ได้ทำการตรวจเช็คนะครับ ลองเอาแบตเตอรี่ ที่มีไฟ มาลองใส่แล้วลองเปิดเครื่องเครื่องเปิดติดได้ปกตินะครับ แต่ชาร์จไม่ได้ น่าจะเป็นนี่ ไปแกะตู้ชาร์จเอาไว้แล้วครับ นี่ครับลองชาร์จ ลองชาร์จแล้วก็วัด ไฟโดยตรงที่ออกมาจากตู้ชาร์จนี่ครับ จะมีขั้วอยู่สรุปแล้ว ไม่มีไฟออกมาก็แสดงว่าก้นชาร์จเสียตอนนี้ก็ได้ทำการยกเรียบร้อยแล้วครับนี่ ก้นชาร์จเขาเสียนะครับนี่ฮะ นี่ฮะก้นชาร์จเสียข้างในขาหักไปสองขามั้ง เนี่ยไอ้ไอ้ดำๆเนี่ยขาหักนี่นี่ยกเรียบร้อยแล้วครับนี่เดี๋ยวเรามาวางก้นชาร์จกันใหม่นะครับ นี่ก้นชาร์จตรงรุ่นนะ ก้นชาร์จมันจะใช้ด้วยกับ Flip สามกับ Flip สี่นะครับ อันนี้จะเป็นบอร์ดรุ่นใหม่นะก้นชาร์จตัวนี้ Flip สี่จะเป็นบอร์ดรุ่นใหม่มันจะแยกออกจาก รูแจ็ค เอ ยู เอ็กซ์ นะครับแยกออกจากกันเลยคนละบอร์ดกันเลยแต่อยู่ด้วยกันนะแต่แยกคนละบอร์ด มีบล็อกใส่ครับยังจะมีรูน็อตล็อกนี่เป็นบอร์ดรุ่นใหม่ครับ ครับนี่ก็ได้แล้วครับ ที่จะเป็นก้นชาร์จตรงรุ่นนะเนี่ยของก้นเขาจะมีเขี้ยวอย่างนี้นะครับ ก้นชาร์จตรงรุ่นนะครับอันนี้ ครับ เราจะขอวางกันครับ ครับนี่เสร็จแล้วครับวางเสร็จแล้ว วางยากมากครับ คือไอ้ขา กาวเนี่ยกับขาไฟมันอยู่ใกล้กันมากครับวางยากมากนะครับ เวลาวางต้องถอดนี่ออกด้วยนะครับนี่พุกพลาสติกพวกนี้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวหัวแรงบัดกรีไปโดน ละลายนะครับเสียรูปใส่แจ็คไม่ได้นะต้องถอดออกด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอประกอบก่อนตอนนี้ ลองจ่ายไฟลองวัดแล้วไฟมาแล้วครับ ก็คือมันไม่แตกแล้วครับ วางเสร็จแล้วต้องเอามิเตอร์เข็มวัดเช็คด้วยนะครับกาวกับไฟต้องไม่โดนกันครับ นี่เดี๋ยวขอใส่พุกก่อน ใส่อันเล็กก่อนครับ ถ่ายรูปนะพุกนะครับ มันจะได้รู้ว่าหันหน้าไปทางไหนครับ โอเคเดี๋ยวขอใส่นะครับมองไม่เห็นต้องใช้แว่นครับ คร่าวๆครับนี่ฮะ เดี๋ยวลองดู ใส่ชาร์จเดี๋ยวลองชาร์จดูครับว่าโอเคไหม ชาร์จได้แล้วครับเนี่ยแบตมันมีแค่ สามจุดสอง นะครับ เดี๋ยวครับชาร์จ สักพักเดี๋ยวลองเปิดเครื่องครับ โอเค เดี๋ยวขอประกอบ จะเข้ามาลองอีกทีนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ Bluetooth jbl Flip สี่ นะครับ อาการสรุปแล้วอาการก้นชาร์จเสียนะครับ เอฟ ซี ซื้อแบตมาเปลี่ยนแล้วทำไมว่าชาร์จไม่ได้คือเช็คแล้วคือก้นชาร์จมันเสียนะครับ แต่นึกว่าสายแพรขาดสายแพรไม่ขาดนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ปุ่มใช้งานได้ปกติครับ เร่งเบาได้หมด หยุดเพลง หยุดเพลงได้ครับ ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ